โอ้ โฮมรูมวันนี้พอแค่นี้ละ ถ้างั้นวันนี้ก็ร่าเริงกันอีกวันนะ
อาจารย์ชิบะเกงกิ จากนี้ไปจะมาเป็นครูประจำชั้นของผม ส่วนผมชื่อชินางาคิยู จากนี้ไปจะเป็นนักเรียนชั้นม.2
ไว้เจอกันหลังเลิกเรียนนะ
จริงๆนะพวกเราแอบ คบเป็นแฟนกันแบบลับๆ
ยู เราเลิกกันเถอะ
แต่สถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เอ๊ะ
เปิดมารอบที่2เองนะ ไม่อ่ะ ทำไมล่ะอาจารย์
ครูคิดดูดีๆแล้วนะ ครูอ่ะไม่อยากจะทำลายช่วงเวลาสำคัญในวัยนี้ของเธอหรอกนะ
อาจารย์ไง
อ่า แต่ก็คงไม่ไหวอ่ะ ยังไงก็ไม่ไหว ก็มันรักยูคุงอ่ะ รักมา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 กแค่คิดว่าไม่มียูคุงอ่ะก็แทบจะตายอยู่แล้ว ตาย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 แน่
อาจารย์ ผมเองก็เหมือนกัน
ๆยู
ผมน่ะรักอาจารย์ที่สุดเลย และอาจารย์เองก็รักผมเหมือนกัน นี่คือความสัมพันธ์ลับๆของผมกับอาจารย์ที่ต้องเก็บไว้ห้ามบอกใคร
งวี ยู
อาจารย์
อาทิตย์ที่แล้วก็พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ที่แล้วก็พูดแบบนี้นะ
ช่วงแนะนำตัวกวนเพื่อสุดป่วนของฉันเอง มีคินจัง เลโอ มดจิ สำหรับใครอยากตามอ่านรายละเอียดเพิ่ม สามารถ stop คลิปแล้วดูได้เลยนะ ไปะเนื้อเรื่องต่อ ตอนที่ผมเริ่มชอบอาจารย์นั้น ก็ช่วงเปิดเทอมม.1 ใหม่ๆ ในวิชาวิทยาศาสตร์
เอ้าทุกคนนั่งที่ได้แล้วครับ เก่งมาก ตั้งแต่วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้กับพวกเรานะครับ
<laughs> วิชาแรกของม.ต้น จะเจอครูแบบไหนกันนะ
ครูชื่อชิบะเกงกินะครับ ฝากตัวด้วยนะ
เอ๊ะ ของที่ชอบ งั้นเหรอ แค่เพียงได้เห็นรอยยิ้มอันสดใส หัวใจของผมมันก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย พริบตานั้น ผมก็รู้สึกว่า ชอบจังเลยนะ เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่า รักแรกพบหรือเปล่านะ หลังจากนั้นก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย จนเราได้คบกันน่ะ
โอเคครับทุกคนเปิดหนังสือขึ้นมาหน้าที่
อาจารย์ล่ะ เริ่มชอบผมตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
5 นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับ เอ๊ะเริ่มชอบตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นเหรอ
อืม ผมอยากรู้ว่าอาจารย์น่ะเริ่มชอบผมตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่งั้นเหรอ ว่าแต่อยู่ล่ะ
และรักแรกพบเลยล่ะครับ
เออ นี่เราน่ารักสินะ
หงาอาจารย์น่ะบอกมาสักทีสิตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะอะไรด้วย
เออนั่นสินะ ตอนนั้น เฮ้อ อืมเหนื่อยจังเลยหึ อะไรเนี่ยจดหมาย
อะ นั่นมัน ที่ผมให้นักเรียนทำในชั่วโมงเรียนนี่นา
ในชั่วโมงของอาจารย์อากิงั้นเหรอครับ
ให้ลองเขียนจดหมายขอบคุณคนที่คอยดูแลในช่วงหนึ่งปีนี่นะ
เฮ้จดหมายขอบคุณรู้สึกดีใจยังไงก็ไม่รู้นะครับ ขออ่านดูหน่อยได้ไหมครับ
อือ ก็นะ เด็กมาให้อาจารย์ชิบะนี่ครับ
หึ เอ๊ะ
เนื้อหาข้างในดูจะแปลก ๆ หน่อย จะบอกว่าสื่อสารผิดพลาดหรือยังไงดี เอาเป็นว่าทำใจก่อนอ่านนะครับ
เอ๊ะอะไรกันครับนั่น อะไรกันเราต้องเตรียมใจก่อนอ่านจดหมายด้วยงั้นเหรอ
หัวเรื่อง ช่วงนี้ยังคงหนักอยู่เลยนะครับ อาจารย์อยู่สุขสบายดีไหมหนึ่งปีที่ผ่านมานี้รบกวนอาจารย์ไปหลายเรื่องเลย ตอนในชั่วโมงครั้งแรกกับอาจารย์ พออาจารย์แนะนำตัวผมก็ไม่สามารถลบใบหน้ายามหัวเราะของอาจารย์ออกไปจากใจได้เลย ผมชอบรอยยิ้มของอาจารย์มากๆๆๆเลยครับ บางครั้งอาจารย์ก็ทำหน้าจริงจัง หน้าเขินๆ หน้ากดนิดหน่อย หน้าดีใจไม่ว่าจะแบบไหนผมก็ชอบทั้งหมดเลย พอรู้ตัวอีกทีก็คิดถึงแต่ชั่วโมงของอาจารย์ วันนี้จะเป็นไงบ้างนะวันนี้จะมีเรียนวิชาของอาจารย์ไหมนะ แน่นอนครับว่าวิชาของอาจารย์ที่สุดเลย ทั้งสอนเข้าใจง่ายสนุกด้วยวิชาของอาจารย์จะจบแล้วเหรอเนี่ยยังอยากได้ยินเสียงของอาจารย์อยู่เลยอะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาชอบอาจารย์ที่สุดเลยครับปีหน้าขอฝากตัวด้วยนะ อาจารย์ก็รักษาตัวด้วยนะครับอย่าเป็นหวัดนะ ลบไปจากใจไม่ได้เลยครับชอบมากเลยครับชอบครับชอบหมดเลยครับชอบอาจารย์มากๆเลยครับ
เอ๊ะ นี่จดหมายขอบคุณงั้นเหรอ เอ๊ะนี่มันจดหมายขอบคุณงั้นเหรออืม ยังกับสารภาพรักเลยแฮะ ชิงาราคิอยู่นี่ใครกันนะประมาทเกินเหตุหรือเปล่านี่
เป็นไงบ้างจดหมาย
จดหมายนี่อาจารย์อากิอ่านมาแล้วทีนึงใช่ไหมครับ
อือ ใช่สิ
อาจารย์คิดว่ายังไงบ้างล่ะครับจดหมายนี่นะ
จดหมายรักรึไงฟะ
ก็นั่นสินะครับ จดหมายรักนี่มันยังไงกันนะ ไม่สิไม่น่าใช่จดหมายรักมั้ง ตั้งแต่นั้นก็เลยเริ่มสังเกตมากขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ โดนจ้องเขม็งเลยแฮะ
เลโอเดี๋ยวสิเดี๋ยวก็ไปสายหรอก
อะไรกันล่ะนั่นน่ารัก อู้ทำไมน่ารักจังเลย
อะอาจารย์อรุณสวัสดิ์นะครับอาจารย์
เอออรุณสวัสดิ์ครับ
เอ๊ะผมเขียนจดหมายแบบนั้นเหรอผมคิดว่าเขียนจดหมายขอบคุณอย่างดีซะอีกอะ
โอ้ยว่าแล้วเชียวเด็กคนนี้
เอ๊ะ
เธอนี่นะ หรือจะบอกว่าเป็นคนซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากๆดีนะ ความรู้สึกมันเอ่อล้นออกมาจนเก็บไม่อยู่เลยสินะ น่ารักจริงๆ
เออเออ น่าอายจังเลยอ่ะ
เอาน่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ครูเริ่มชอบอะนะ ตั้งแต่นั้นมาความชอบมันก็มากขึ้นทุกๆวันเลยล่ะ
อืม
โอ๊ะ
น้อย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  เฮ้ผมเองก็เหมือนกัน
คนอย่างเธอนี่นะ
ฮิฮิ
ฮ่า ขอร้องล่ะ ถึงหลังเลิกเรียนจะไม่ค่อยมีคน แต่ช่วยเลือกสถานที่จู๋จี๋กันหน่อยได้ไหม
วันที่สองคนก็ยังคงรักกันดีครับ และนี่คืออีกหนึ่งคนที่แอบรู้เรื่องของทั้งสองคนล่ะนะ
อาจารย์ชิบะกับยูเนี่ย สนิทกันจังนะ
เฮ้อืม ชอบมากเลยล่ะ
จูบกันแล้วเหรอ
เอ๊ะ
จูบน่ะ
ฮะคุยอะไรกันน่ะ
ไม่ได้ถามเลโอซะหน่อย จู่ๆโผล่มาทำไมอ่ะ
ฮะนายนั่นแหละจู่ๆถามอะไรฟะ
เอ้า ยูเคยไหม
อย่าเมินสิเฟ้ย
เอ๊ะ ไม่นี่ ทำไมล่ะ
ไม่เคยสินะ เออ ลงอกว่าแต่ทำหน้าอะไรเนี่ยน่ารักจัง
เห เป็นคนรักกันแท้ๆ ไม่เคยเหรอ
อี
ถ้าเป็นคนรักกัน ต้องจูบกันเหรอ
ไม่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 เรื่องนั้นน่ะสลับนาย ยังไวไปหน่อย
อืม ต้องสิ
อืม งั้นเหรอ จูบ เหรอ
ฮะ
ฮะ
อืม จูบ จูบงั้นเหรอ
แก ทำไมต้องพูดเรื่องจู่กับยู
อะไรกัน เลโอไม่เคยเหรอ จูบน่ะ
ฮะของแค่นั้นสมัยอนุบาล
ก็ตอนเด็กขนาดนั้นไม่นับสิ
ฮะเอาไงฟะ
นี่อย่าวิ่งบนทางเดินสิ
อาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
โอ้ยูมีอะไรงั้นเหรอ
จูบผมหน่อยสิ
เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนะ อืมอืม มองซ้ายมองขวา
หืม
เฮ้ยเอาล่ะ จุ๊บ
เออหวา
แบบนี้ได้ไหม
อืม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  บ๊ายบายฮะอาจารย์
เอ๊ะแค่นี้เองงั้นเหรอ
ไม่อะ แบบนั้นมันไม่ใช่
ตั้งใจวิ่งกันหน่อย
เอ๊ะ แต่ว่าจูบไปจะเต็มแล้วนะ
ถ้าเป็นคนรักกันแล้วก็ต้องจูบปากสิ
ฮะทำอะไรกับปากนะ
อะ เลโอ
มาอีกแล้วคุณพ่อหวงลูกอะ
ใครเป็นคุณพ่อขี้หัวกันฟะ
ในการ์ตูนกับละครก็ทำกันใช่ไหม
งั้นเหรอ ต้องปากเหรอ
ฟังหน่อยสิเฮ้ย
อืม ปากงั้นเหรอ
มิเกฮาระดูหูไฟตั้งใจวิ่งหน่อยสิ
ครับขอโทษครับ
ปากเหรอ
เอ๊ะ นั่นใช้ไม่ได้งั้นเหรอ
เอออืม อืม ถ้าไม่ใช่ที่ปาก มันไม่ได้น่ะ
เอื้อ
เฮ้ยหวาอาจารย์
ว่าไปแล้วทำไมจู่ๆถึงได้ อยากให้จูบล่ะยู
ก็แบบว่า
อืมมา
ก็มดจีเขาบอกว่าคนรักกันน่ะเขาต้องจูบกันน่ะ เขาว่าถ้าเป็นคนรักกันต้องจูบปากกันน่ะ
ฮะ สอนอะไรน้องเนี่ยเจ้าโมจิ เฮ้อ ฟังนะยู ไม่ใช่ว่าต้องจูบกันที่ปากถึงจะเป็นคนรักกันหรอกนะ เอ๊ะ
เอออาจารย์นะ ไม่อยากจูบกับผมสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะกลับกันอยากจะทำนั่นทำนู่นทำนี่ด้วยซ้ำ
ทำนั่น ทำนี่เหรอ
<coughs> เอ้ยครั้งหนึ่งก็ได้ จะจูบให้ครั้งหนึ่งก็ได้ วันนี้นะ
เอ๊ะทำไมแค่ครั้งเดียวล่ะ
ครูเองก็มีอะไรลำบากใจหลายเรื่องอยู่นะ เรื่องนั้นเอ่ยเรื่องนี้เอ่ย
เอ๊ะพูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย
จุ๊บ
โอ้โอ้โอ้อา
โอ้
เออ
<laughs> แค่นี้ก็เข่าอ่อนซะแล้ว แย่แล้วจะแล้วสิ เรื่องของผู้ใหญ่ยังคงไม่ไหวอะนะ เราเล่น
และเรื่องของผู้ใหญ่
เอ๊ะ สวยแล้วละสิ
เรื่องของผู้ใหญ่เป็นยังไงหรอ นี่ยังไงหรอ อาจารย์รอเดี๋ยวสิอาจารย์จะไปไหนน่ะแล้วทำไมต้องเดินท่าแปลกๆแบบนั้นด้วยอ่ะ
ขอแค่ตอนนี้อย่าเพิ่งตามมาได้ไหม อ่าแต่ก็คงไม่ไหวอ่ะยังไงก็ไม่ไหวก็มันรักยูคุงอ่ะรักมากรักมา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 ก แค่คิดว่าไม่มียูคุงก็แทบจะตายอยู่แล้วตายตายตายแน่
ดีกว่าตอนแรกเลย ตอนแรกนี่แบบโอ้โห หูกู <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปลดเสียงเอาก็ได้ยังไงตอนตัดคลิปเราก็ต้องตัดลดเสียงแล้ว
ๆ อ่า
โอ้ย
อ่า อ่า
สู้ๆแล้วกันกูผมนั่งดีสะดือเล่นแล้ว
โอ้ยโย โอ้ได้สกีเด
มุยยู อ่านี่เราน่ารักสินะครินอ่ะ อ๋อ นี่เราน่ารักสินะ
โอ้ย นั่งฟังย้อนหลังแล้วก็ขำ
เออนั่นสินะ
นั่งฟังแล้วก็ขำจังเลย
เออนั่นสินะ อ๋อ นี่เราน่ารักสินะ
<laughs> โอ้ นี่เราน่ารักสินะ พี่นินอย่าเพิ่งโกรธผมนะพี่ถ้าเกิดพี่ฟังย้อนหลังอย่าเพิ่งโกรธผมนะ อย่าเพิ่ง
อืม อันนี้คือเอาท่อนตะกี้ใหม่ละหรือยังไง จะฟ้องผู้ติดตามโดนผู้ยี่ผู้ยำ อ่ะตะกี้ไม่ได้เหรอ อ่ะตะกี้ไม่ได้เหรออยู่ไปแล้วอ่ะ เอาเอาอ้าว
อุ้ยอยู่
ยู
กูจะดับฟังกูจะดับฟังอะไรอยู่ โอ้ยอยู่ได้สกีเด
เนี่ยน่ากลัว โอ้ยู มันดูไม่เป็นภาษาแล้วอะ
อะไรคือ อะไร อะไรคืออะไรคืองูอยู่ งูใคร
ไม่มันก็แบบเวลาพูดมันก็พูดไม่นี่ไง
งุยอยู่ อะไรเงี้ย
นี่ไงริวก็พากเป็นฟิล์ม
ก็เฮียละพี่ ไม่ต้อง เขาเลือกคุณแล้วอะทำให้เต็มที่ดิวเออ ผมเป็นแค่ผู้ชม
จะร้อง จะร้องไห้
สู้ๆแล้วกันกูผมนั่งนั่งนั่งดีสะดือเล่นแล้ว
อ่า อ่าแย่แหละ พอพอพี่อยู่ข้างหลัง แป๊บนึง อ่าแต่ก็คงไม่ไหวอ่ะยังไงก็ไม่ไหวก็มันรักยูคุงอ่ะรักมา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 กแค่คิดว่าไม่มียูคุงเอาใหม่ พัน งุย ยู อยู่ไหนนะขวาล่างเอา นี่ นี่เราน่ารักสินะ เออ นี่เราน่ารักสินะ โอเคได้
โอ้ยโห โอ้ย
หื่นมากอ่ะ
โอ้ยโหโอ้ย โอ้ย
ริว ริวฟิล์มเขาอัดอยู่นะ
อ้าวเหี้ย
<laughs>
อ๋อก็คือจะเกิดก่อนหรือหลังก็ไม่ให้ความเคารพอยู่ดี
เออเขาอะให้ความเคารพอยู่แล้วไม่เหมือนมึง
ผมไม่ให้ความเคารพตรงไหน